สวัสดีค่ะเราจะพาเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ
มาเลี้ยงน้องหมากันเช่นเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้ก็มาเลี้ยงน้องหมาสองตัวเช่นเดิมนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ซึ่งน้องหมาก็ได้ออกไปก่อนเราแล้วนะคะ ไปค่ะไปดูน้องหมากันเลยนะคะ การเลี้ยงน้องหมาก็ จะเลี้ยงแบบนี้ทุกวันนะคะ สถานที่เดิมคนเลี้ยงคนเดิมน้องหมาก็ตัวเดิมนะคะ
น้องหมาแมกนัมก็ตรงที่เดิมของเขานะคะ
ซึ่งก็เป็นที่เดิมๆนะคะ
ตรงที่ชอบที่เดิมนี่แหละค่ะ
ก็ น้องหมาก็ หรือว่าสุนัขนะคะ น้องหมาหรือสุนัขก็เป็นสัตว์ที่เอ่อที่เขาสามารถกินอาหารได้ทั้งพืชและก็ เนื้อสัตว์นะคะ เอ่อก็ แม้ว่าน้องหมาจะกินพืชได้แต่ก็จำเป็นที่จะต้องกินเนื้อสัตว์
ส่วนน้องหมาขาวก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะคะ
เป็นอาหารด้วยนะคะ ก็เหมือนคนเรานั่นแหละค่ะ กินทั้งพืชแล้วก็กินทั้งเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อเป็นโปรตีนนะคะ น้องหมาเป็นสัตว์ที่เอ่อมีความซื่อสัตย์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ น้องหมาเป็น สัตว์เลี้ยงที่ผู้คนหลงไหลนะคะ เป็นเพื่อนที่ช่วยคลายเหงา ให้คนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำบัดความเครียดของเจ้าของได้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่เลี้ยงหมาเพื่อนๆก็จะคงรับรู้ถึงความรู้สึกที่ว่ามีน้องหมาแล้วจะไม่เหงาใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วน้องหมาก็มีความแตกต่างจากมนุษย์อย่างมากเลยนะคะ น้องหมาก็มีความ แตกต่างหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นทั้งด้านหน้าตา ร่างกาย พฤติกรรม การกระทำ น้องหมาเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงนะคะ ที่อยู่เป็นฝูงนะคะ ถ้าเกิดตัวไหนที่ว่าแข็งแรงพอแล้วก็ มีความที่ว่าเป็นนักล่าเหยื่อนะคะ ก็จะ ทำตัวให้เป็นจ่าฝูงอยู่ในนั้นเลยนะคะ น้องหมาก็กินอาหารได้ก็กินได้ทั้งเนื้อสัตว์และก็พืชนะคะ พืชก็หมายถึงว่าพืชที่เป็นผักของเขานะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าพืชผักแบบไหนที่น้องหมากินได้ มีประโยชน์กับร่างกาย และพืชผักแบบไหนที่น้องหมากินไม่ได้ให้โทษต่อร่างกายของเขานะคะ ส่วนจมูกของน้องหมาก็จะเป็นจมูกที่ดมกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์เลยค่ะ จมูกของน้องหมาจะดมกลิ่นและรับกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์หลายๆเท่าเลยนะคะ ก็การเลี้ยงน้องหมาก็ จะเลี้ยงให้เขาเป็นธรรมชาติของเขามากที่สุดนะคะ ซึ่ง การเลี้ยงในสมัยทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องเลี้ยงแบบมีพื้นที่ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงน้องหมาก็ต้องเลี้ยงแบบมีเจ้าของนะคะ หมาบางสายพันธุ์ก็ เป็นอันตรายต่อคนเลี้ยงได้นะคะ พันธุ์ที่ดุๆนะคะ ก็การเลี้ยงก็มีวิธีเลี้ยงให้ปลอดภัยทั้งหมาและก็คนเลี้ยงนะคะ น้องหมาก็มีความน่ารักนะคะ น้องหมาตัวนี้ก็แสนรู้นะคะ ชอบอาบแดดค่ะ เป็นธรรมชาติ เพราะว่าน้องหมาเจ็บป่วยเขาจะไม่มีการรักษานะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้น้องหมาได้รับการดูแลจากผู้คนอย่างดีทุกคนเลยค่ะ แต่ที่เป็นธรรมชาติของเขาก็คือการเจ็บป่วยของเขา
แดดร้อนมากเลยค่ะ
เรา ไม่จำเป็นรักษาผลไม้ของเขาเองได้นะคะ
ร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้
วันนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนอบร้อนอ้าวเลยค่ะ ร้อนอบอ้าวเลยค่ะ ร้อนจนอ้าวเลยค่ะ วันนี้ก็น้องหมาขาวก็คงจะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าน้องหมาขาวชอบการอาบแดดชอบบำรุงขน ชอบรักสวยรักงามค่ะ ก็คงจะแค่นี้นะคะ